แป๊บนะครับแป๊บ
น่าจะชนหัวครับ
อ๋อ หัวชนแตกอะ
ใช่
เก่งโทษทีครับพี่
แป๊บ
พี่อย่าพี่อย่าอาจจะขยับออกทางทางนี้หน่อยนะพี่โอเคโทษทีครับ
อย่างเงี้ยโอเคอย่างงี้ได้ไหม
ได้ไหม
เอาใหม่ครับ
อะพร้อมแล้วบอกนะ
แป๊บนะแป๊บ
เยี่ยมมาก พร้อมยัง
อะ
หนึ่งสองสาม
อะ
อ้าวเลย
ตัวแรกพูดถึงเกมอันนี้หนะครับน้อง
ครับผมสวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ก็เกมวันนี้ก็เป็นไปตามที่ผมวางแผนไว้ครับ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะเปิดรอยแผลให้เขาอยู่แล้ว ผมตั้งใจมากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเอ่อเป็นการเป็นการ train มาจากการซ้อมอย่างเดียว
เหมือนวันนี้นี่พอมาต่อยกติกามวยไทยนี่เราธรรมชาติเยอะขึ้นเลย
ใช่ครับผมก็ผมชอบครับผมชอบมวยไทยแล้วผมมันออกอาวุธได้หลากหลายขึ้นเนี่ยครับ
ยิ่งซุปเล็ก ที่ออกไปในยกแรกแล้วพยายามที่จะเรียกว่าไล่ไล่จามซองนี่เป็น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 แผนของเราเป็นความต้องการของเราเลยป่ะ
ใช่ครับมันเป็นความต้องการของผม แล้วก็จริงๆจริงๆผมรอดูจังหวะเขาจังหวะเขาประมาณสิบวิยี่สิบวิเนี่ยผมรอดูจังหวะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยครับผมรอดูก่อน แต่ว่าผมก็ตั้งใจที่จะมามาส่งอยู่แล้วตั้งใจตั้งใจจริงๆครับ
พอหมดยกแรกแล้วประเมินเป็นไงบ้างครับ
หมดยกแรกผมคิดว่าไม่น่ารอดครับ ผมพูดตรงๆเลยว่า ผมคิดเลยว่าไม่น่าไม่น่าเกิน ผมว่าผมยังมีแรงอยู่ ผมยังที่จะแบบต้องการที่จะใส่อย่างเดียวเนี่ยครับ
ชกเสร็จแล้วตัวซุปเปอร์เล็กเจ็บตรงไหนบ้างครับ
จริงๆผมก็มีรอยแผลนิดหนึ่งครับเพราะน่าจะชนหัว แต่ในรูปแบบการชกนี้ก็ดีใจครับ แต่เสียใจนิดหน่อยครับที่ตัวเองทำน้ำหนักไม่ได้อันนี้เสียใจจริง ๆ มันเป็นการที่ผมผิดพลาดในตัวผมเอง แต่ว่าผมก็รู้สึกดีใจได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่า ถึงผมอยากชนะก็จริงครับ แต่ว่าผมทำน้ำหนักไม่ได้
เกินไปเท่าไหร่ครับ
เกินจุดสองครับศูนย์จุดสอง
ปอนด์สอง
ครับ
ศูนย์จุดสองปอนด์
ศูนย์จุดสองห้าปอนด์ครับ
ศูนย์จุดสองห้า
ศูนย์จุด
จุดสองห้าปอนด์โอ้โหแล้วเสียหายไปเท่าไหร่
ศูนย์จุดสอง
กี่ล้าน
ผมว่าครับผม
เราเคยมีเหตุการณ์เรื่องน้ำหนักอย่างนี้เคยมีไหมครับ
เคยมีครั้งหนึ่งครับที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นชกพันพยัคฆ์เหตุการณ์คล้ายๆกันประมาณนี้ครับ แต่ไฟต์นั้นมันเป็นการที่หนักกว่านี้เพราะว่ามันเป็นไฟต์ที่ชิงแชมป์
อ๋อรู้สึกจะเป็นชิงทัวร์นาเมนต์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วตัวในส่วนของคู่ต่อสู้เราคาริลอฟนี่เป็นไงครับ
อันนี้ต้องยอมรับในตัวเขาเพราะว่าทนมาก <coughs> ทนจริง ๆ ครับ ทนแล้วก็อึดมากต้องยอมรับเลยครับว่า จริง ๆ ผมสอบโดนเยอะแล้วนะ
อืม
โดนเยอะมาก แล้วโดนจุด ผมคิดว่าน่าจะโดน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยืนได้อะไรได้ผมก็นับถือหัวใจของเขาด้วยเงี้ยเพราะว่าหัวใจเขาแบบยืนได้ ถือว่าสุดยอดมาก แล้วโดนไปหลายลูกมาก แล้วก็ไม่ยอมลงเนี่ย
แล้วรู้ไหมว่ากี่แผล
ก็น่าจะสามสี่สามสี่สี่น่าจะถึงครับ น่าจะถึงสี่แผล
อ่า
สี่ขาตรงบริเวณไหนบ้างครับ พอจะ
ก็หลักๆเลยคือแผลแรกผมจำได้เลยคือ เอ่อตรงนี้ครับใต้เบ้าตา แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็น่าจะแถวนี้อีกที่หนึ่งครับ
ก็บอกสี่ห้าแผลนะครับที่จริง
ครับผม
ผมก็ผมก็ดูแล้วก็ฟันแบบแบบหนักๆคือกะกะปิดจ็อบเลย
กะเลยครับ กะตั้งใจมาไม่ค่อย ไม่ค่อยเตะครับ ไม่ค่อยเตะเพราะว่าจริง ๆ ผมก็เตรียมมาเยอะผมบอกเลยว่าผมเตรียมมาเยอะ ไฟต์นี้ผมเตรียมมาเยอะเพราะว่าหนึ่งด้วยข่าวก็ออกเยอะอะไรเงี้ยผมต้องยอมรับว่า ผมก็เก็บกดผมไม่ใช่เป็นคนที่พูดอะไรเงี้ย ให้เขาพูดไปให้เขาพูดไป ผมเห็น ผมก็ดูข่าวนะครับ ว่า เออ มองผมผมไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ทางผ่านของเขาอะไรเงี้ยคือบาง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 ข่าวมาก็แบบ ผมเป็นแค่ทางผ่านอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจนะแต่ว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ไปซีเรียสตรงนี้เพราะว่า แต่พอตัวผมเก็บกด ผมเก็บกดผมเอามาเก็บไว้ผมเอามาซ้อมผมเอามา train ผมเอามาแก้ ผมคุยกับเทรนเนอร์ ผมคุยกับเทรนเนอร์ของผมว่าเออเขามองเราเป็นงี้งี้งี้ทุกอย่างคือเราแก้กันไป แล้วผมว่าตามเป้าของผม
บนเวทีเราให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอกับแฮกเกอร์ตี้
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไฟต์หน้าอาจจะเป็นรถถังกับแฮกเกอร์ตี้ แต่ว่าผมใจผมอ่ะคู่นี้ชกกันไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ยังอยากวัดดูเหมือนกันแฮกเกอร์ตี้
ในทางที่เราเคยต่อยกับแฮกเกอร์ตี้มาทีแฮกเกอร์ตี้ในวันนั้น
ใช่ครับ
กับแฮกเกอร์ตี้ในวันนี้ต่างกันยังไงครับ
ไม่เหมือนเดิมครับแฮกเกอร์ตี้ในวันนั้นกับวันวันนี้ไม่เหมือนเดิม เขาแกร่งขึ้นกว่าเดิม เขาหนักขึ้นกว่าเดิม และ weight เขาเต็ม weight กว่าเดิม ผมเลยอยากต้องการที่จะรับความท้าทายอะไรใหม่ ๆ ในการเพิ่ม weight ไปชกกับเขา คนอื่นผมไม่ชกนะ คนอื่นผมไม่ชก ถ้าผมปล่อยไปคนอื่นผมไม่ชก ผมขอแฮกเกอร์ตี้ขอวัดแค่นี้พอ
ขอเป็นกติกาหน่อยดี
มวยไทยครับมวยไทยเลยครับ วัดกันที่มวยไทยเลย
เคยมีคนเขาบอกว่าซุปเปอร์เล็กนี่เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งที่ชกมวยไทยได้เก่งมาก เรารู้สึกไงครับ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ แต่ <laughs> ในกติกาของคิกบ็อกซิ่งก็คือแบบคือเราเป็นแชมป์โลกก็ผมก็ซ้อมคิกบ็อกซิ่งจริงๆผมยังซ้อมอยู่ตลอดครับในกติกานี้ แต่ว่าผมแค่ชกมวยไทยผมแค่เสริม เพราะว่าคือเรายืนพื้นมวยไทยอยู่แล้วครับผมก็แค่เอามาเสริมลูกที่แบบลูกมวยไทยอะไรเงี้ยเข้าไป แต่ว่าในการซ้อมผมคือผมซ้อมคิกบ็อกซิ่งตลอดตลอดเวลา
ถ้าถ้าไม่ใช่แฮกเกอร์ตี้นี่คิดว่าคู่ต่อสู้คนต่อต่อไปของเราเนี่ย ตัวซุปเปอร์เล็กอยากเจอใครครับ
ตัวผมเองคิดว่าน่าจะเป็นทาเครุเพราะว่าทาเครุเขาเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาใน ONE Championship
เอ๊ะรู้สึกจะมีการเหมือนเหมือนในโลกโซเชียลมีการคุยกันด้วยนี่
ก็น่าจะทาไม่ผมก็ไม่แน่ใจครับ แล้วแต่ทางบอสทาง ONE Championship จัดให้ผมก็พร้อมที่จะเจอในรุ่นของผมอะไรเงี้ย
โดยโดยส่วนตัวเราเราเคยคุยกับทาเครุหรือว่ามีการ contact ติดต่ออะไรกันไหมครับ
ไม่เคยครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมไม่เคยคุยแต่ว่าผมเคยดูเขาชก
ไม่เคย อือฮึ
แค่นี้
ประเมินเป็นไงบ้างครับ
เก่งครับ เขาเก่ง แล้วตัวผมเองอยากเจอคนที่เก่งกว่า คนที่เขาคือเบอร์หนึ่งคือตัวผมเองก็ต้องการเจอคนที่คือเบอร์หนึ่งของเขาของรุ่นเนี่ยผมก็อยากเจอเนี่ยจะได้เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเออผมก็ทำได้นะอะไรได้พลาดมาก็ไม่มีอะไรที่เสียหาย เพราะว่าผมทำมาเต็มที่แล้ว
แต่พอจะยืนยันอย่างหนักแน่นเลยไหมครับว่า 135 นี่เรายังชกได้ยังไม่มีปัญหา
ผมยืนยันครับว่าผมยังทำได้ ผมต้องขอโทษจริงๆ ผมพลาด อันนี้ผมพลาดจริงๆ เพราะว่าวันนั้น ผมก็พูดมันแก้ตัวไม่ได้ครับ มันพลาดไปแล้ว คือผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมทำได้ครับ
มีคำถามอะไรไหม
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างเนี่ยน้อง
จริงผมก็ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณบอสชาตรีครับที่ให้ผมชกในรายการวันนี้และนำผมได้มาชกเป็นคู่เอกในรายการ ONE Fight Night 12 ผมต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ดีใจที่ได้มาชกอีกครั้งหนึ่งที่เวทีลุมพินี ซึ่งเป็นเวทีที่แฟนมวยได้เข้ามาเชียร์ทุกคนคือกำลังใจ ผมตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ และดีใจมากที่ได้มาชกที่เวทีนี้ ต่างจากที่อื่น ต่างจากที่อื่นกำลังใจเต็มเปี่ยม ขอบคุณสตาฟเทรนเนอร์ทุกคนครับ ที่เหนื่อยที่เคี่ยวเข็นผม ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ของผม ไม่ว่าจะเป็นคนดูแลของผม ขอบคุณอ่าหยกขาวที่ให้การสนับสนุนผมมิสเตอร์ฟิลิป แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาเชียร์ผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ผมและ ไม่ว่าจะเป็นหลายช่องทางครับที่เชียร์ผมต้องขอบคุณจริง ๆ ครับผม
โอเคน้องขอบคุณครับ
คุณพี่เดชนะครับ ที่ให้กำลังใจน้อง
ขอบคุณกับกาแฟ
กาแฟเอากาแฟเนี่ย
แสดงว่าลิตรกาแฟดำเกินเลย เกินเพราะกาแฟพี่
โอ้
เกินสาเหตุแล้วไม่กินกาแฟนมก็ไม่เกิน
กินกาแฟน้อยไม่เกิน
แนะนำยังไงวะแนะนำไม่ดีอะ เกินกันไหม
ไม่ใช่อะพี่.